สบายดีพี่น้องพ้องปายเนาะมื้อนี้มารีวิวตลาดหลัก8ตอนเช้า
ผากไปเลย
มาขายบักสลีสลีต้มบักถั่ว
เพื่อนคนละภาคทาง
กับหมกปลา
ได้อะไรเงินเดือนได้หลายบ่ค่ะ
คนกับบรรยากาศเงียบเหงา
เออ
ขายแกงหน่อไม้หมกปลา
ง่วง
บรรยากาศตลาดหลัก8
ผักแซ่บผักหวานเนาะ ฮะ ยังไงฮะกับเมื่อ
เงียบเงียบ
เอาไปลงตลาดนัดต่อ
เป็นอะไรขายจำเอ็นเฮามื้อนี้
โฆษณาขาย ขายดีขายดี
ขายดีเอื้อยเพิ่นว่า จำเอ็นเอื้อทูนเด้ออยู่หลัก8อันนี้นะ
ขายดีบ่หวั่นบ่ไหว
ขายดีบ่หวั่นบ่ไหว อาหารยอดนิยม ฮิตติดอันดับ คือจำเอ็นฮะ
ลงเลยว่าถ้าว่า ใครเป็นหนี้เป็นชีกับเจ้าหนี้อย่ามาเก็บเด้อช่วงนี้ว่า เศรษฐกิจบ่ดีว่าลงเลย
<laughs> ไปเป็นหนี้ช่วงนี้เลื่อนไปก่อนเพิ่นว่า
เจ้าหนี้บ่ต้องมาเก็บเด้อพักก่อนว่าสิ
แม่นปีหนึ่งบ่ได้บ่ขอเจ้าหนี้ว่ะ
บ่ขอ2 เดือนก็ได้นะ
<laughs> ขอ2 เดือน อันนี้ห้านเมติกเนาะเพิ่นขายพวกลาบ ห้านเมติกเพิ่นว่าขอเจ้าหนี้ขอ2 เดือนบ่ขอหลายตลาดหลัก8คนเงียบเหงาบ่มีฮอดคนเดิน มีแต่แม่ค้าสลุสลอนอยู่ ข้อยอัปโหลดลงแล้วมันบ่ผ่านตั้งหลายคลิป มีหยังแหน่นี่แจ่วมักมี่เนาะ แจ่วมักมี่
ตกแล้วสิเจ้าหนี้ต้องหยุด
เจ้าหนี้ให้หยุดแหน่เพิ่นว่าขอแหน่เพิ่นว่า2 เดือน ฝากไปถึงเจ้าหนี้ <laughs> มีแจ่วมักมี่มีลวกผัก แจ่วบักเขือ มารีวิวตลาดหลัก8เนาะ จามเอ็นมีหัวใจมีเหงือก อาหารยอดนิยมเนาะไม้ละ1,000 กีบห้านแม่ติ๊กเพิ่นมาอุดหนุนในเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมา นี่ห้านพอเจี๊ยบ ตลาดหลัก8เนาะแปะทาง ผ่านไปผ่านมามาซื้อปิ้งไก่ข้าวเหนียวห่อนๆซอยเพิ่นแหน่ อันนี้ข้าวจี่ ข้าวจี่ห้านแม่เฒ่าเฮาเนาะ เพิ่นขายบ่แพงก้อนละ1,000 กีบ อยู่หน้าตลาดหลัก8เด้อพี่น้อง ผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนแหน่เด้อ มีหลากหลายเนาะ หลายแนวกิน ปิ้งหมดแล้วแม่เฒ่าแม่นบ่ เหลือบ่หลายเพิ่นว่า
เหลือน้อยหนึ่ง เหลือน้อยหนึ่ง
บรรยากาศบ่คืนเคงเลย บ่บรรเลงหยังเลย ปิ้งซี้นก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
มาซื้อซอยแล้ว
มาซื้อซอยในเด้อของเจ้ใหญ่ของเฮาเนาะ เจ้ทูนตลาดหลัก8มีหลายอย่างประเทศเป็นสิบๆอย่างเนาะนี่ กับข้าว
อยากให้พูดทางด่วนโลด
ฮะ
อยากสั่งมาจะไปส่ง
สั่งออนไลน์เพิ่นก็ไปส่งเดี๋ยวนี้นะเพิ่นว่าบ่ได้คัดของหยัง แจ่วมะเขือบ่ซุปหน่อไม้บ่ถุงละ3,000 กีบเพิ่นว่า ส้มผักเนาะ
มีผมเมื่อ
ส้มผักเสี้ยนของเฮา ทอดเหงือก ทางนี้ก็ข้าวปุ้นเนาะฮ้านเจ้หลาเพิ่นขายข้าวเหนียวหนึ่งร้อนๆน่ะ โอ้ไข่ไปหมดแล้วไข่เนาะ
มันเฮาถอน
อันนี้ก็ส้มซี้น ซี้นส้ม
อันนี้ได้ซ้ำนี่ย้อนอยู่บ่
อันนี้แม่นหมก หน่อไม้
หมกหน่อไม้
หมกหยังน้อนี่เนาะ
หมกไก่
หมกไก่ใส่ปีเพิ่นว่า
อันนี้น้ำหยังเนาะ
น้ำมักอือ น้ำมักอือ แล้วก็น้ำเต้าหู้ แล้วก็น้ำงาดำ สนใจติดต่อเจ๊ปิ๊กจ้า ทางนี้ฮ้านของข้าน้อยเอง มื้อนี้งຽບເຫງົາ โคตรงຽບ <laughs> ขายหมากสาลีต้มพี่น้อง แล้วก็ขายหมกปลาน้อย หมากถั่วต้ม โอ้ย น้ำก็มีแต่บ่มีคนย่างเลยนี่นะ นี่ๆ บ่มีเลย งຽບເຫງົາ. เพิ่นสิปิ้งแหนมเนาะ อยู่ตลาดหลัก 8 โอ้ย แปทางเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้านเจ๊ไทยเพิ่น เอื้อยใหญ่ใจดีเนาะ เบิ่งหน้าเชฟเฮาแหน่น้อยหนึ่ง
หน้าเชฟก็อัดผ้าปิดปากเนาะ
โอ้ย เพิ่นกันโรคเด้นี่ เพิ่นย่าน <laughs> ขายดิบขายดีเนาะ ฮ้านเจ๊ไทยของเฮาเนาะ เบิ่งเพิ่นขายเนาะ ปิ้งตับบ่ ปิ้งหมู ปิ้งไก่ใหญ่ ติดอันดับ 1 เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดหลัก 8 เงียบ มาเบิ่งวิธีปิ้ง
ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สด บ่มีหยังหลายเนาะ ปิ้งให้เสียบแล้วก็ปิ้งเลย
บ่มีหยังที่ยาก เพราะว่าเขาเอื้อบขั้นตอนเอื้อบมาแซ่บนะ
คันแม่นบ่
เขาเฮ็ดมามาตรฐานแล้ว มีแต่เสียบปิ้งเลย
เสียบปิ้งเลยเนาะ กินได้เลยเนาะ
แค่มันสุกแล้วกินได้เลย
เฮามาบ่ทันตอนปิ้งไก่ใหญ่เนาะ
หมดไก่ไปได้ 40-50 ถุงเลย ตลาดหลัก 8 ขายดีดีนะ
ขายดีดี หมดไก่ไปจักโตก็
หมดไก่หมด 40 ถุงนะ
40 ถุงมันจักโต
ถุงละห้าโต
เออ ปิ้งต่อเนื่องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไผสนใจก็มาอุดหนุนเอื้อยไทยเพิ่นแหน่เนาะ สั่งได้ เพิ่นว่าฮอดเฮือนก็ส่งว่ะ
ขอแต่ให้มีเลขบ้าน เลขโทรศัพท์ เลขอื่นเราบ่เอา
เลขอื่นบ่ได้ติ เบอร์ห้องก็บ่ได้
บ่โทรบ่ติดถ้าเลขอื่นละ
เพิ่นไปส่งฮอดบ้านฮอดซ่องเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้คนบ่ออกจากบ้าน ย่านโควิด สบายดีพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้มารีวิวตลาดหลัก 8 ตอนเช้า มาขายหมากสาลี สาลีต้ม หมากถั่ว กับหมกปลา คนกับบรรยากาศเงียบเหงา
ว่าเขาหาที่จะเมื่อไหร่เราก่อน
เออ
มือก่อนมากมือแล้วป่ะ
ขายแกงหน่อไม้หมกปลา
คลิปน้ำหมก
บรรยากาศตลาดหลัก8
ผักแซ่บผักหวานเนาะ ฮะ ยังไงฮะกับเมื่อ
เงียบเงียบ
เอาไปลงตลาดนัดต่อ
เป็นอะไรขายจำเอ็นเฮามื้อนี้
โฆษณาขาย ขายดีขายดี
ขายดีเอื้อยเพิ่นว่า จำเอ็นเอื้อยทูนเด้ออยู่หลัก8อันนี้นะ
ขายดีบ่หวั่นบ่ไหว
ขายดีบ่หวั่นบ่ไหว อาหารยอดนิยม ฮิตติดอันดับ คือจำเอ็นฮะ
ถ้าว่า ให้เป็นหนี้เป็นสินกับเจ้าหนี้อย่ามาเก็บเด้อช่วงนี้ว่า เศรษฐกิจบ่ดีว่าลงเลย
<laughs> ไปเป็นหนี้ช่วงนี้เลื่อนไปก่อนเพิ่นว่า
เจ้าหนี้บ่ต้องมาเก็บเด้อพักก่อนว่าสิ
แม่นปีหนึ่งบ่ได้บ่ขอเจ้าหนี้ว่ะ
ขอ2 เดือนก็ได้นะ
<laughs> ขอ2 เดือน อันนี้ห้านเมติกเนาะเพิ่นขายพวกลาบ ห้านเมติกเพิ่นว่าขอเจ้าหนี้ขอ2 เดือนบ่ขอหลาย ตลาดหลัก8คนเงียบเหงาบ่มีฮอดคนเดิน มีแต่แม่ค้าสลุสลอนอยู่ ข้อยอัปโหลดลงแล้วมันบ่ผ่านตั้งหลายคลิป มีหยังแหน่นี่แจ่วมักมี่เนาะ แจ่วมักมี่
ตกแล้วสิเจ้าหนี้ต้องหยุด
เจ้าหนี้ให้หยุดแหน่เพิ่นว่าขอแหน่เพิ่นว่า2 เดือน ฝากไปถึงเจ้าหนี้ <laughs> มีแจ่วมักมี่มีลวกผัก แจ่วบักเขือ มารีวิวตลาดหลัก8เนาะ จามเอ็นมีหัวใจมีเหงือก อาหารยอดนิยมเนาะไม้ละ1,000 กีบห้านเมติกเพิ่นมาอุดหนุนในเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมา นี่ຮ້ານພໍ່ຈຽບ ตะหลาดลัก8เนาะ แปทาง ผ่านไปผ่านมา มาซื้อปิ้งไก่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซอยเพิ่นแหน่ อันนี้ข้าวจี่ ข้าวจี่ຮ້ານแม่เฒ่าเฮาเนาะ เพิ่นขายบ่แพง ก้อนละ 1000 กีบ อยู่หน้าตะหลาดลัก8เด้อพี่น้อง ผ่านไปผ่านมา มาอุดหนุนแหน่เด้อ มีหลากหลายเนาะ หลายแนวกิน ปิ้งหมดแล้วแม่เฒ่าแม่นบ่ เหลือบ่หลายเพิ่นว่า
เหลือน้อยหนึ่ง
บรรยากาศบ่ครื้นเครงเลย บ่บรรเลงหยังเลย ปิ้งซี้นก็เป็นตาแซบ ตาแซบได้พี่น้องเอ้ย
มา
มาซื้อซอยแหน่เด้อ ของเจ๊ใหญ่ของเฮาเนาะ เจ๊ทูน ตะหลาดลัก8 มีหลายอย่าง เพิ่นเฮ็ดเป็นสิบๆ อย่างเนาะนี่ กับข้าว ฮะ สั่งออนไลน์เพิ่นก็ไปส่งเดี๋ยวนี้นะ เพิ่นว่าบ่ได้ขัดข้องหยัง แจ่วมะเขือบ่ ซุปหน่อไม้บ่ ถุงละ 3000 กีบ เพิ่นว่า ส้มผักเนาะ ส้มผักเสี้ยนของเฮา ทอดเหงือก ทางนี้ก็ข้าวปุ้นเนาะ ຮ້ານເຈ້ຫຼ້າເพิ่น ขายข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ นะ โอ้ ไข่ไปหมดแล้วไข่เนาะ อันนี้ก็ส้ม ส้มซี้น ซี้นส้ม
อันนี้ได้ซ้ำนี่
อันนี้แม่นหมก หน่อไม้
หมกหน่อไม้
หมกหยังน้อนี่เนาะ
หมกไก่
หมกไก่ใส่ปีเพิ่นว่า
อันนี้น้ำหยังเนาะ
น้ำหมากอึ น้ำหมากอึ แล้วก็น้ำเต้าหู้ แล้วก็น้ำงาดำ สนใจติดต่อเจ๊ปิ๊กจ้า ทางนี้ຮ້ານຂອງຂ້ານ້ອຍเอง มื้อนี้เงียบเหงาโคตรเงียบ <laughs> ขายหมากสาลีต้มพี่น้อง แล้วก็ขายหมกปลาน้อย หมากถั่วต้ม โอ้ย น้ำก็มีแต่บ่มีคนย่างเลยนี่นะ นี่บ่มีเลย เงียบเหงา เพิ่นสิปิ้งแหนมเนาะ อยู่ตะหลาดลัก 8 โอ้ย แปทางเด้อพี่น้องเอ้ย ຮ້ານເຈ້ໄທເพิ่น เอื้อยใหญ่ใจดีเนาะ เบิ่งหน้าเชฟเฮาแหน่น้อยหนึ่ง
หน้าเซฟก็อัดผ้าปิดปากเนาะ
โอ้ยเพิ่นกันโรคได้เลยนี่เพิ่นย้าน <laughs> ขายดิบขายดีเนาะร้านเจ๊ไทยของเฮาเนาะ เบิ่งเพิ่นขายเนาะ ปิ้งตับบ่ปิ้งหมู ปิ้งไก่ใหญ่ ติดอันดับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตลาดหลัก8เงียบ มาเบิ่งวิธีปิ้ง
ไลฟ์สดบ่
ไลฟ์สด บ่มีหยังหลายเนาะปิ้งให้เสียบแล้วก็ปิ้งเลย
มีอย่างที่ว่า เพราะว่าเขาเอื้อมขั้นตอนเอื้อมมาแซ่ดนะ
คันแม่นบ่
เขาเฮ็ดมามาตรฐานแล้วไม่ได้เสียบปิ้งเลย
เสียบปิ้งเลยเนาะกินได้เลยเนาะ
ให้มันสุกแล้วกินได้เลย
ถ้ามาบ่ทันตอนปิ้งไก่ใหญ่เนาะ
วัดไก่ไม่ได้40 50ถงเลย ตลาดละ8ขายดีดีนะ
ขายดีดี หมดไก่ไปจักโตก็
หมดไก่หมด40ถงเลย
42มันจักโต
ถงละ5โต
เออ ปิ้งต่อเนื่องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะใครสนใจก็มาอุดหนุนเอื้อไทยเพิ่นแหน่เนาะ สั่งได้เพิ่นว่าฮอดเฮือนก็ส่งว่ะ
ขอแต่ให้มีเลขบ้านเลขโทรศัพท์ เลขอื่นเราบ่เอา
เลขอื่นบ่ได้ตีเบอร์ห้องก็บ่ได้
ว่าโทรบ่ติดถ้าเลขอื่นแล้ว
เพิ่นไปส่งฮอดบ้านฮอดซองเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้คนบ่ออกจากบ้าน ย่านโควิด